สามตัวแตกสองตัวแตก ห้าสอง ห้าห้า หกห้าสองผมให้เลขย่ามคือหก มาหลักร้อย
ค่ะ
เลข เอฟ ซี เฮ้ามักหา ว่าเป็นยังคือไปหาผมเลยให้หาไปเลยโค้งสุดท้าย ที่ ล่วงให้พี่แอดมิน แล้วเลขวาสนายังไงก็มาผมว่า วาสนายังไงก็มาคือสองห้าสองห้าห้า ไทยเฮา เอฟ ซี ไทยเฮาหลายท่านดีใจ ได้รับทรัพย์ก้อนโต วันนี้ผมจะมาให้ต้องงวด ให้ เอฟ ซี ผมมากันบ่ต้องกันบ่ตรงใจที่ เอฟ ซี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook มนตการคนเดิมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แอดเนาะค่ะ ก็จะมาตามต่อตัวเลขแนวทางอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะจับคู่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นหลุดนะคะ แต่ว่าเลขย่ามและเลขวาสนาเพิ่นนะคะก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะเพิ่นเลขย่ามเพิ่นมาหกนะคะ เลขวาสนาสองเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนนะคะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องมาไปรับชมรับฟังน้ำกันนะคะ
นี่ผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้ ผมจะปล่อยทีเด็ดสองตัว แตกสามตัวแตกรางวัลที่หนึ่ง แม่นที่บ่หลวงพ่อ งวดใดก็งวดวันที่สิบหกนี่แหละหลวงพ่อแม่นบ่แม่นแม่นให้ผมสมปรารถนาเด้อหลวงพ่อให้เข้าสองตัวสามตัวแตก งวดวันที่สิบหกนี่ ลูกหลานขอขอขอค่าน้ำกาแฟ ให้ค่าน้ำมันรถไปจังหวัดหลวงพ่อพาไปเลี้ยงจะไหนสมปรารถนาเด้อหลวงพ่อช่วยเอาเอาสมปรารถนาสมปรารถนา สาธุ มารอดจะเอาขึ้นใส่ว่ามือเจ้า
เอาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สวัสดีค่
คร
สวัสดีค
ะ
ับสวัสดีพี่แอดมิน
รับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ นะครับผมเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ความรับทรัพย์ก้อนโต
ครับเป็นยังไงเนาะครับอาจารย์
วันที่สิบหก วันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
งวดที่ผ่านมาครับ
เลขวาสนาผมมาสอง
บอกครับ
วาสนาสองย่ามคือหกเก้า จับคู่เป็น เลข เอฟ ซี เฮ้าผมให้หา จำได้ป่ะพี่แอดมิน
ครับผม
ผมให้ตัวเลขไปแปด สี่สองเลขวันกำลังวัน
เหล็กเด่นเนาะค่ะ
ครับเลขเด่นแปดสี่สองจะคุยให้
ค่ะ
เอฟ ซี ฟังเข้าใจก่อนแต่ว่าเสียดายอยู่หน่อยนึงเสียดายก็คือเสียใจไม่มีใครเสียใจมีแต่เสียดาย บัดนี้ออสักซิดออสักซิดงบหน่อยรัฐบาลให้งวดวันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ จะให้แนวทางไปลงทุนรัฐบาลไทยคือเก่าแต่ว่าก่อนจะให้งวดวันที่สิบหกนี้ผมจะเบ้าให้ฟังก่อนเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านทักผมมาบางท่านก็เข้าใจบางท่านก็บ่เข้าใจคือผมให้ แปดสี่สองเลขกำลังวันเลขยามผมให้หก เลขวาสนามาเลยตัวผมมักคือสอง วาสนาวันพุธคือสอง เลข เอฟ ซี เฮ้าผมให้หาคลิปสุดท้ายผมผมลงให้พี่แอดมินคือให้หา หกห้าสองเต็มเต็มแต่ว่าเสียดายมึงเสียดายที่ว่าว่าว่าเสียดาย คือเฮ้าไปจับชุด คู่รับทรัพย์ พิษหน่อยเดียว สามตัวแตกสองตัวแตก ห้าสอง ห้าห้า หกห้าสองผมให้เลขย่ามคือหก มาหลักร้อย
ค่ะ
เลข เอฟ ซี เฮ้ามักหา ว่าเป็นยังคือไปหาผมเลยให้หาไปเลยโค้งสุดท้าย ที่ ล่วงให้พี่แอดมิน แล้วเลขวาสนายังไงก็มาผมมา วาสนายังไงก็มาคือสองห้าสองห้าห้า ไทยเฮา เอฟ ซี ไทยเฮาหลายท่านดีใจ ได้รับทรัพย์ก้อนโต เมื่อนี้ผมจะมาให้ต่องวด ให้ เอฟ ซี ผมมากันบ่ต้องกันบ่ตรงใจที่ เอฟ ซี ที่ผมจับให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปจับชุด ชุดเอาเองบางท่านไปจับเอาเองก็ได้รับทรัพย์ อยู่ เอฟ ซี บางท่านก็ไปจับหกห้าสองห้าสอง สองห้าหก ได้โตด เข้าใจว่า
ครับ
<laughs> นี่คือตัวเลขบันนี้แต่ว่าผมจับให้ศูนย์สองตัวนี้ กับโค้งสุดท้ายผมให้ เก้าห้าเจ็ดแต่ว่าตัวเลขนี่ งวดวันที่สิบหกมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ผมจะให้ตัวเลขไป ให้จับเอาหรือจับน้ำผมก็ได้รับทรัพย์ก้อนตัวแน่นอน ผมให้มาสองงวดสามงวดรับทรัพย์สองตัวแตกสามตัวแตก ผมออสักชิดออสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทยเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ให้เบิ้งให้ฟังผมเบาคักๆฟังให้ชัดเจนแล้วสามารถไปจับชุดเอาเองจะได้ตัวเลขผมนี่เขาทุกงวด เข้าทุกงวดเมื่อมันเลขวิ่งเมื่อมันคือโทษครับเมื่อมันเลขวิ่ง เป็นเลขที่เข้าทุกงวดตัวเลขที่ผมให้นี่ ผมให้เข้าทุกตัวเข้าสามตัวแตก บางหนึ่งผมให้เลขง่ามคือหก แตก มาหลักร้อยให้เลขวาสนา มาหลักหน่วยคือสองให้เลข เอฟ ซี มักหาผมให้ไปหกห้าสอง เอากระดาษแผ่นเก่ามาโซ่ในผมสิชี้เลขให้เบิ่งเพิ่นสิว่าบ่มีหลักฐานไปไปไปอ่ะสี่แปดสองเลขดาวคือเจ็ดเลขดาวบ่มาแต่ว่าเลขยามคือหกงวดนี้ผมให้สองตัวงวดก่อนผมให้หกตัวเดียวนี่บัดนี้เลขเลขวาสนาคือสองเลขยามเลข เอฟ ซี คือห้านี่ผมให้
ค่ะ
นี่ห้าสองตรงตรงๆนี่ดึงผมให้ตัวเลขดึงหกตัวนี้มาใส่หาตัวนี้ตัวนี้เป็นหกห้าสองสามตัวแตกสามตัวแตกเข้าใจไหมครับบัดนี้ แต่ว่าไม่เสียดายตรงที่เขาจับชุดไปนี่ที่ศูนย์สองเพราะว่าผมมักสอง
ค่ะ จับ จับ จับชุดรับทรัพย์บ่ถูกเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเลขดาวเลขย่ามเลขวาสนาเลข
ถือคำ
เอฟ ซี
ถูก
มาถูกมามาถูกทุกงวดถูกต้อง
มาหมดจ้ะ
มาหมดนี่คือเลขสี่แปดสองเลขวันเลขดาวเลขนี่คือผมให้ตัวเลขนี่แม่นทุกงวด
ค่ะ
แต่เพียงว่าพิษหน่อยเดียวคือจับจับชุด
จับ
รับชุดรับทรัพย์นี่เขารุดเขาเขาเขารุดรุดแต่ว่าส่วนมากเขา
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี่มาทุกงวด
ค่ะ จ้ะ
เกิดผมก็เลยว่าหาก เอฟ ซี บางท่านบ่ชอบที่ผมจับชุดให้จับชุดที่ผมว่างตัวเลขให้คือผมว่างตัวเลขให้แล้ว เขาทุกงวดก็บอกง่ายๆสิทุกงวดนี่ผมจะว่างตัวเลขให้ให้มันจะเข้าทุกงวด
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปจับนี่คือคือผมเนี่ยว่างตัวเลขคือดาวนี่ ดาวบ่มาแต่ว่าย่ามมาหกอ่าวาสนามาสองเลข
ค่ะ
เอฟ ซี มากหลายทักผมว่าอยากให้ผมปล่อยเลขหาผมเลยปล่อยให้เลขของสุดท้ายหกห้าสองเต็มเต็มสามตัวแตกนี่
โอ้ ค่ะ แต่อาจารย์อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมาจับคู่อันเลขย่ามเนาะเพิ่นเอาเพิ่นเอาเก้า
ครับผม ครับผม
แล้วก็เลข เอฟ ซี นี่ห้า
ครับผม
แล้วเอาดาวลงมาเพิ่นบ่
ครับผม
ทั้งๆที่มากวาสนาแต่วาสนาเพิ่นเอาศูนย์สองแม่นบ่ค่ะ
ครับผม คือตัวเลขผมว่างไว้ให้นี่เขาทุกงวด
อ๋อ
งวดวันที่สิบหกนี่ ให้เบิ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
สิบหกตัวเลขต้องมาเนี่ยสามห้าเก้านี่คือผมว่างไว้ก็ได้จับชุดกำลังวันคือวันพฤหัส นี่ครับผม นี่ผมจะว่างตัวเลขไว้ให้ไปลงทุนลอตเตอรี่เพื่อจะได้ไปพิจารณาว่าลอตเตอรี่ของเราจะออกมาจำหน่ายอีกเมื่อเกินสองสามวันนี่ วันที่สิบหกนี่งวดวันที่สิบหกนี่ลอตเตอรี่เราจะออกมาจำหน่ายแล้วผมจะว่างตัวเลขไว้ให้เป็นแนวทางเพื่อจะได้อุ่นใจเวลาไปจับคู่ลอตเตอรี่ขึ้นมาคู่ไหนน่าอุ่นใจในงวดวันที่สิบหกนี่ความรับทรัพย์ก้อนโตแน่นอน เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ นี่คือเก้าห้าสามแต่ว่าเน้นที่สุดเลยครับผมนี่ เน้นโยงกันในจับคู่
ครับ
เน้น
เน้นที่หาครับผม เน้นที่หาตัวเดียวต้องมาแน่นอน
เน้นที่ห้า เน้นที่ห้า
เน้นที่หาครับผม แล้วอีกโค้งสุดท้ายผมจะบอกว่าวาสนาตัวใดอาจจะอยู่ในนี้ละย่ามก็อยู่ในนี้แต่ว่าผมไม่ได้บอก
ครับ
เอาย่ามวาสนานี่ ดาวนี่ยังบ่ทันปล่อยแม่นบ่ค่ะ
ครับยังไงปล่อยแต่ว่าอยู่รับกันนี่ละแต่ว่าผมจะให้นี่แต่งั้นซี่บอกว่าจะเป็นตัวใด
อ๋อจ้ะ
เข้าใจป่ะครับผม
ค่ะ
จะคือก็ได้แต่ว่าให้เป็นแนวทางลอตเตอรี่รัฐบาลไทยแต่ผมจะจับชุดให้จับชุดให้ จับชุดให้หนึ่งคู่ เอา นี่เอาไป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 ลงทุนง่ายๆก่อนหนึ่งคู่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า
ลอตเตอรี่รัฐบาลไทย
ลอตเตอรี่รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกนี่คือผมจับให้ก้อนนี่ หนึ่งคู่หนึ่งคู่หนึ่งคู่
หนึ่งหนึ่งเลยอาจารย์บัน
ครับผมหนึ่งคู่ แต่ว่าบ่เปลี่ยนครับผมนี่ แต่ว่า